สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมแล้วนะครับ พี่เซตนะครับ ใน map หุ่นยนต์นะ เดี๋ยวเราจะไประเบิดบ้านของมนุษย์ที่อยู่บนน้ำมูลกัน ซึ่งผมได้ระเบิดเสาเสาหนึ่งไปแล้วเป็นเสาที่อึดมากและทำให้ เอ่อ พวกมนุษย์เนี่ยเอาตัวรอดได้ ก็คือเสาเสานี้ มันคือเสาใจกลางหัวใจเลย เพราะมันมีไอ้สีฟ้าเนี่ย โอเคระเบิดเสาใจกลางได้เรียบร้อย เดี๋ยวเราเอาเจ้าตัวนี้ ไปดีกว่า เพราะเจ้าตัวนี้ไม่ต้องพีชีพตัวเอง ก็สามารถ <coughs> ระเบิดบ้านคนอื่นได้ แบบนี้ ผมแค่ไปถึงตรงนู้นให้ได้ ก็พอแล้ว แต่ข้อเสียของตัวนี้คือทุกอย่างทำการกระทำมันช้าไปหมด เร็ว มันมีคูลดาวน์ด้วยนะครับของระเบิดเนี่ย เร็ว ไม่ยอมพังอ่ะ ช่วยกันระเบิดหน่อยเพื่อน มันไม่ยอมระเบิดเลยเพื่อน โอ้ย ตอนนี้หุ่นยนต์สีเหลืองๆแบบนี้เพียบเลยนะครับ แตกยัง แตกแล้ว โอเค ระเบิด เดี๋ยวนะ เสาเสานี้ที่มันหยุดไว้ นี่ เอ๊ะทำไมไม่ล้ม ล้มลงมาแล้ว พวกเรา เสาไม้อันนี้ เสาอะไรที่คุมมันเอาไว้ ผมเห็นแล้ว มนุษย์ลงมาแล้ว ฆ่ามัน นี่ นี่ ระเบิด เออ อย่างนั้นแหละเพื่อน ไป เรียบร้อยผมเป็นคนฆ่าได้ เหลือมนุษย์อีกสามคน แต่เหลือเวลาสิบวินาที ผมว่าไม่รอดแน่ มนุษย์อะรอด นั่นไง นี่ แตก โอเค เลือกด่านนี้แล้วกัน เดี๋ยวไปสร้างบ้านกัน ตื้อตื้อมาเกิดในถ้ำเฉย เราต้องขึ้นมาด้านบน ตื้อตื้อตื้อ สร้างบนนี้เลยนี่แหละ นี่ นี่ จึ๊บ ไป นี่นี่นี่ ปึ๊บ นี่ ให้ทำอย่างนี้ นี่คือบ้านที่ผมแบบ สร้างใน อี พี ที่แล้วด้วยนะ มันคือบ้านที่ดีมากทุกคนก็เห็น สำหรับคนที่ดู อี พี ที่แล้วนะครับ จะเห็นว่ามันคือบ้านที่ผม ชอบสร้างมาก อี พี ที่แล้วคือ เป็น รอบที่ผมเล่นหลายแมปมาก บ้านนี้น่ะ จุดเด่นของมันคือ อยู่สูง และ หลายคน สามารถมาอยู่ได้ เหตุผลที่มาอยู่ได้เพราะว่า ขุดไว้ ขุดไว้ ปิดประตู เหตุผลก็เพราะว่า หมุน หมุน นี่ เฮ้ย เพราะว่า บ้านนี้มัน กว้างและก็ ด้านบนเนี่ยมันจะปลอดภัยมาก ถ้าถามว่าทำไมน่ะเหรอ เพราะว่าผมน่ะ จะ ติด แบบคล้ายๆบันไดให้มัน สามารถขึ้นมาได้ แต่ว่า เอา ไม่ใช่ว่าเพราะเวลาหุ่นยนต์น่ะ มันจะสามารถขึ้นบันไดมาได้เช่นกัน แต่บันไดนี้ คนขึ้นมาได้แค่คนเดียว เพราะว่าไอ้พวกที่เป็นประตู ที่ต้องใช้มือกดอ่ะ มนุษย์เปิดได้แค่คนเดียว ผมติดประตูแบบนี้ไว้ <coughs> แต่ผมรู้แผนของหุ่นยนต์ถ้าเจอบ้านแบบนี้ คือ เขาจะมาด้านบนนี้ใช่ไหม เขาจะใช้พวกจัมเมอร์ กระโดดขึ้นมาในบนบ้าน ผมเลยจะเอาแก้วเนี่ย ปิดไม่ให้พวกจัมเมอร์ที่หุ่นยนต์ที่มันกระโดดสูงอะ ขึ้นมาได้ นี้ แต่ผมจะรู้แผนของหุ่นยนต์ ถ้าเกิดว่ามันปีนขึ้นมาแล้ว แล้วเจอประตูปิดแบบนี้ รู้ไหมเขาจะทำยังไง เขาจะระเบิดประตูซะ แล้วคนที่อยู่ด้านบนน่ะ ก็จะได้รับความเสียหาย เพราะฉะนั้น เราจูเราจึง ควรสร้างไว้ แบบนี้ เห็นนะ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว เออ แบบนี้แหละ ทำให้บ้านของเราสามารถ อยู่ได้ นี่ แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้น เราจะต้องปิดรูตรงนี้ไว้ด้วย ด้วยไฟ ตกแต่ง แต่ไม่ใช่แค่นั้น เราควรเอาบันไดไว้ตรงนี้ เพื่อกันคนตกลงไป ในตรงนั้น โอเค แล้วแค่นี้ เราก็จะ แคปหน้าจอ บ้านไว้ได้ นี่นะครับบ้านผม แต่มันยังไม่เสร็จหรอกนะ เพราะพวกหุ่นยนต์น่ะ จะชอบมาระเบิดประตูกันใช่ไหม ติดแบบนี้ไปเลย กับระเบิด ไม่ให้พวกเขามาระเบิดประตูได้ นี่ นี่ นั่งไว้ก่อน ขอเป็นมนุษย์ เป็นมนุษย์เถอะ ไม่นะ ได้เป็นหุ่นยนต์ แต่ไม่มีคนอยู่บนบ้านผมอยู่แล้ว <coughs> เดี๋ยวผมจะทำการระเบิดบ้านตัวเอง เพื่อจะได้ให้ทุกคนดูว่าบ้านผมมันปลอดภัยขนาดไหน แต่ก่อนหน้าที่ผมจะระเบิดบ้านตัวเองนั้น ผมจะต้องผ่านกับดักที่เขาที่หลายคนเขา <coughs> ตั้งไว้เพื่อกัน พวกหุ่นยนต์ให้ได้ <coughs> พวกคนลงมาปกป้องหมดเลยหลายคนมาก เอ่อเฮ้ย ไอ้ค่ะ มีใครระเบิดแล้วให้ผมกระเด็นออกมาเนี่ย รู้แล้ว ใช้ตัวนี้แหละ ตรงนั้นมัน นั่นไงมันฉลาดมาก นี่มนุษย์หลายคนปิดแบบนี้ไว้ ปิดไม่ให้หุ่นยนต์เข้าไปในถ้ำได้ เพราะเขารู้ดีว่าถ้ำเนี่ย มันคือ ทางลับ โอ้โห มืด โอเค ผมเห็นแล้วผมอยู่ที่ไหน โอเค ออกมาอีกทางหนึ่งแล้ว ตูม โดนเข้าไปซะ โดนเข้าไป เออ เฮ้ย มีคนยิงระเบิดมา เดี๋ยวผมทำให้เลือดของบางคนลดไปได้แล้ว ผมต้องรีบขึ้นไป บนนู้นชึบ คนที่ชอบสร้างบ้านลอยๆแบบเนี้ย เจอหุ่นยนต์นี้ทีนึงก็จอดแล้ว แล้วเขา เอ เอฟ เค อยู่บนนู้นด้วย ไม่รู้ด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไป โอ้ยทำไมลูกระเบิดมัน เฮ้ย เขาต้องอยู่บนนี้แหละนะ นั่นไง ฆ่าได้แล้ว ผมเห็นอีกคนนึง อยู่บนนั่น เออ ก็ ระเบิดซะเออ ช่วยกันระเบิดคน ไป เกมผมมาเกิดอีกที่หนึ่งแล้ว ที่ตรงนี้หุ่นยนต์แต่ละด่านจะมีจุดเกิดอยู่สองจุด แต่ว่าจุดนี้จะทำให้เชื่อมกับบ้าน ของผมได้ง่ายขึ้น เขาวางกับดักไว้อย่างนี้เลย ผมระเบิดไปดีกว่า เพื่อให้หุ่นยนต์ สามารถขึ้นมาได้หุ่นยนต์ได้รับความเร็ว หุ่นยนต์ทุกตัวจะวิ่งเร็วขึ้น ไม่รู้ว่าคูณเท่าไหร่นะ นี่ป้อมปราการที่มนุษย์สร้างไว้สินะ พวกข้าไม่ยอม พวกข้าไม่ยอมหรอก ที่ให้มนุษย์มาครองจักรวาลแห่งหุ่นยนต์ หุ่นยนต์จะต้องครองโลก รู้แล้วนี่ไงทางขึ้น นี่ ขึ้นไปเลย หุ่นยนต์จะต้องครองจักรวาลนี้ ด้านบ้านผม มีคนไปอาศัยอยู่บนนั้นหรือเปล่า มา ระเบิด เร็ว เร็วสิ บล็อกไม่ถูกทำลายล่ะ โอเคเฮ้ย มนุษย์ฉลาด สปอน โอ้เราไม่ไหวแล้ว มนุษย์อีก ขนาดจำนวนขนาดนี้ เดี๋ยวเขาพยายามกระโดดขึ้นไปเพื่อระเบิด คนนี้เหรอ เหมือนเขาจะ เอ เอฟ เค เดี๋ยวผมจัดการเอง เออ ผมจัดการได้ มีคนอยู่ที่ไหนอีก ตรงนู้นเหรอ มันสูงมาก เราไม่สามารถขึ้นไปได้ มนุษย์ฉลาดสร้างกับดักไว้ แอม โถ่เอ้ย หุ่นยนต์พ่ายแพ้ บ้าน บ้านผมไม่พังสักนิดทุกคนดู จะพังไปบ้างแต่ก็ไม่พังเยอะขนาดนั้น โอ้โห เฮ้ย พังแล้ว อันนี้คือต้องใช้เวลานานมากในการพังนะ มันพังเลย ต้องสร้างบ้านดีๆเอาไว้แล้ว ผมว่านะ บนนี้มันต้องขึ้นมาอย่างแน่นอน เออ อย่างนั้นแหละเพื่อน นี่ ดักไว้ ให้มันขึ้นมาทางอื่นไม่ได้ ผมจะต้องฆ่าหุ่นยนต์ ผมดักไว้ ช้อปปิ้ง มีเงินอยู่ห้าพันกว่า รถถัง คือหุ่นยนต์ตัวใหม่ ที่ damage โคตรแรง ขอไปดูบล็อกกับดักก่อนว่ามันซื้อเพิ่มในในราคาเท่าไหร่ ห้าร้อยโอ้โหแพงเกิน ตรงนี้เขาต้องขึ้นมาอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้น ถ้ามันขึ้นมาได้ผมก็จะถ่วงมาถ่วงเวลามันอย่างชาญฉลาด โดยใช้บล็อกนี้ เมื่อกี้ที่บ้านผมพังช้า เพราะว่ามันมีเหมือนกับรั้วไม้ที่ทำรั้วไม้ผสมหินกันอยู่ ผมเลยจะใช้เทคนิคนั้นแหละ คือไอ้ตรงกับดักมันผ่านมาได้แน่นอน เพราะมันคือกับดักหนาม ซึ่งมันไม่ได้ตายเลยภายในทีเดียว ตรงนี้มันขึ้นมาได้แน่ เดี๋ยวแบบถ้าผมลงไปบุกใช่ไหม ผมจะไม่มีทางขึ้น ผมทำทางขึ้นเอาไว้ก่อน นี่ นี่ ทางขึ้น นี่ติดประตูไว้ สองบาน และ มันต้องเล็งตรงนี้อยู่แล้ว ติดเหล็กไว้เลย เพราะมันคือทางขึ้นเดียวที่มันจะขึ้นได้ นี่ ปิดเป็นประตูไปเลย มันขึ้นมาไม่ได้แน่ ลองขึ้นดูก่อน นี่ ชึบ เดี๋ยวนะ นี่ แล้วก็ขึ้นมาได้ แล้วทางขึ้นมาแน่นอน บิดไว้ บนนี้ก็ ใช้ประตูเหมือนเดิม หุ่นยนต์บางตัวมันกระโดดสูงใช่ไหม ปิดสูงสูงไว้อย่างนี้ไปเลย ประตูหิน ใช่ นี่ แคปรูป ขึ้นไปเห็นไหม ขนาดผมกระโดดสูงผมยัง ขึ้นไปไม่ได้เลย คือตอนสร้างอ่ะ มนุษย์จะกระโดดสูง มากกว่าตอนเอาชีวิตรอด จริงๆ เพราะแบบ มีเวลาการสร้างสูง เห็นตัวนะ ลืม ติดไฟไปด้วย นี่ โอเค ขอเป็นหุ่นยนต์ เอ้ย ไม่ใช่ คน ขอเป็นคน โอเค ดีนะ ที่ไม่ได้เป็นหุ่นยนต์ ถ้าเป็นหุ่นยนต์ดีที่สวยเลยครับ มา ชึบ ถ้ามาใกล้ๆนะโดนขวดแน่ มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย มันข้ามไปได้ไงอ่ะ มันข้ามไปได้ไงวะนั่นอ่ะ เฮ้ย ไป ไป ผมว่าผมต้องเปลี่ยนอาวุธ ถอดอุปกรณ์นี้แล้วใส่นี้ ผมทำให้มันติดไฟเอาไว้ผมจะได้มีไฟส่องสว่าง มีหุ่นยนต์มาไหม ไม่มี มีไหม ไม่มี ลูกดอกที่ผมปาออกไป เฮ้ย ผมยิงออกไป จะเป็นแสงไฟ หุ่นยนต์มาแล้ว แอบก่อน ไม่มีหุ่นยนต์ตัวไหนขึ้นมาได้ เอ๊ะ ด้านล่างไม่มีอะไร ด้านบนนี้ก็ไม่มีหุ่นยนต์ตัวไหนจะขึ้นมา ในนี้ปิดมิดเกิน คนขึ้นได้แต่ว่า ขึ้นได้จะออกไม่ได้ดิ ออกได้ออกได้ เดี๋ยวนะ ไม่มีตัวอะไรอยู่แถวนี้เลย หุ่นยนต์มา หรือเปล่า ไม่นั่นคน มาทำไม เกิดอะไรขึ้นมันหิวกันเหรอ เฮ้ย นั่นไงมันมาแล้ว โอ้ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เฮ้ย มันพยายามเข้ามา มันพยายามเข้ามา ไม่ ไม่ไอ้ไอ้อ้อ เออ ไม่น่าเลย น่าจะใช้ปืนไฟ ปืนไฟลืมไปว่ามันยิงทะลุประตูได้ เฮ้ย ว้ากบฏ มนุษย์ต้องชนะ มนุษย์ต้องชนะ หุ่นยนต์ต้องทำลายบล็อกเล่นไปก่อน โอ้ยใหญ่อ้าย เดี๋ยวผมจะลองวิ่งไปชน สิ่งกีดขวางที่ผมตั้งใจสร้างขึ้นมากัน ว่ามันจะ อลังการขนาดไหน และจะทำให้ผมเจ็บได้แบบสุดๆไหม มาดูกัน เฮ้ย โอ้ย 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 เกือบตาย และอันนี้สิ่งที่ผมตั้งใจสร้างขึ้นมา มาดูกัน เฮ้ย ตูม โอเค งั้นสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ และกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ กดติดตามด้วยนะ